สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดสำคัญในพุทธศาสนานะครับ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทความข้อเขียน แล้วก็มีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจด้วย เป้าหมายก็คือมาสกัดแก่นความเข้าใจหลักๆ ออกมาให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้กันครับ เอาละครับ มาแกะประเด็นนี้กัน คำพวกนี้อาจจะฟังดูเป็นหลักการหน่อยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันสะท้อนประสบการณ์ที่เราเจอทุกวันเลย ลองมาสำรวจไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ จริง ๆ ทั้ง 3 คำนี้เขามีชื่อเรียกรวมกันว่าไตรลักษณ์นะคะ ก็คือเป็นลักษณะสามัญหรือความจริงพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างเลย ซึ่งถ้าเราเข้าใจอย่างถ่องแท้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตเราไปได้เลยค่ะ
ครับ เริ่มกันที่คำแรกก่อนเลยอนิจจัง หรือบางทีก็ใช้อนิจจตา ที่แปลว่าความไม่เที่ยง แต่ถ้าจะให้เห็นภาพอาจจะมองว่าคือ ความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ความเปลี่ยนแปลงนี่แหละค่ะ ชัดเจนที่สุด
ในบทความที่อ่านมาเขาก็ยกตัวอย่างง่าย ๆนะครับ ผมเคยดำ ตอนนี้ก็เริ่มมีขาวแซม ผิวพรรณที่เคยเต่งตึง
ก็หย่อนยานไปตามกาลเวลา
ใช่ครับ แต่ในคลิปวิดีโอที่เราดูกันมาเนี่ย มีการสาธิตที่ผมว่ามันน่าสนใจมาก เขาฉีกกระดาษให้ดูทีละนิดทีละนิด
ค่ะ อันนั้นการแสดงให้เห็นถึงความเสื่อมความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมาก แล้วสิ่งที่น่าสนใจคืออนิจจังเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงภายนอกที่เราเห็นด้วยตาเปล่านะคะ แต่คือทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุความรู้สึกของเรา หรือแม้แต่ความคิดในใจ มันไม่มีอะไรคงที่ถาวรเลย ทุกอย่างอยู่ใต้กฎนี้หมดเลยค่ะ
ครับ พอทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้ แล้วผลที่ตามมาคืออะไรครับ มันนำไปสู่อะไรต่อ
นั่นก็จะพาเรามาที่คำที่สองค่ะ ทุกขังหรือทุกขตา ซึ่งตรงนี้ต้องขยายนิดหนึ่งว่า ไม่ได้แปลว่าความทุกข์ใจ ความเศร้าโศกเสียใจอย่างเดียวนะคะ แต่ในความหมายนี้คือสภาวะที่มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้อะค่ะ คือมันมีความขัดแย้ง มีความบีบคั้นในตัวมันเองอยู่ตลอด พร้อมที่จะเปลี่ยนไปเสมอ
อ๋อ คือตัวมันเองนั่นแหละที่ทนอยู่ไม่ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ มุมมองหนึ่งบอกว่าทุกขตาหรือความทนอยู่ไม่ได้เนี่ยเป็นเหมือนสาเหตุข้างในที่ทำให้เกิดอนิจจตาหรือความเปลี่ยนแปลง แต่อีกมุมมองหนึ่งอย่างในคลิปวิดีโอเขาจะเน้นไปที่ผลลัพธ์มากกว่า คือพอสิ่งต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามหลักอนิจจัง สุดท้ายมันก็จะดับหรือสลายไป นั่นคือทุกขังหรือทุกขตาในความหมายนั้น เหมือนกระดาษที่โดนฉีกจนไม่เหลือสภาพเดิมแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันเชื่อมกันอยู่ เหมือนที่ในคลิปเขาพูดสั้นๆว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ การเปลี่ยนแปลงหรืออนิจจัง มันนำไปสู่ความทนอยู่ไม่ได้ หรือการดับสลายไป ที่เรียกว่าทุกขัง
ถูกต้องค่ะ แล้วพอสิ่งต่างๆ มันไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอนิจจัง แล้วมันก็ทนสภาพเดิมไม่ได้ต้องดับไป ทุกขัง มันก็ชี้ไปที่คุณลักษณะสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คืออนัตตา
อนัตตา ที่แปลว่าไม่ใช่ตัวตน หรือไม่มีตัวตน อันนี้มีความหมายยังไงบ้างครับ จากข้อมูลที่เรามี
หลักๆ เลยนะคะ มี2นัยยะค่ะ นัยยะแรกคือสิ่งต่างๆ แม้แต่ตัวเราร่างกายเราจิตใจเราเนี่ย มันไม่ใช่ตัวตนของเราจริง ๆ มันเป็นแค่ส่วนประกอบที่มาประชุมรวมกันชั่วคราว อย่างที่เขาพูดถึงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟหรือขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพวกเนี้ยค่ะ มันไม่มีแก่นแท้ที่เป็นเราหรือตัวตนของเราจริง ๆ ที่จะไปยึดถือได้ถาวร
อ๋อ เหมือนที่เราบังคับร่างกายไม่ได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ สั่งไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บป่วย ก็ทำไม่ได้ แสดงว่ามันก็ทำงานไปตามเหตุปัจจัยของมัน ไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้จริง
ใช่เลยค่ะ หรือเปรียบเหมือนรถยนต์ก็ได้ที่ประกอบจากส่วนต่างๆ เยอะแยะไปหมด ไม่มีชิ้นส่วนไหนชิ้นเดียวที่เป็นรถ แต่พอรวมกันเราก็เรียกว่ารถ แบบนั้นเลย
ๆ ครับ นั่นคือนัยยะแรกไม่ใช่ตัวตนของเรา แล้วอีกนัยยะล่ะครับ
อีกนัยยะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการปฏิเสธว่ามีตัวตนที่ถาวรหรือที่เรียกว่าอัตตา หรืออัตมัน คือสมัยพุทธกาลเนี่ยมีความเชื่อว่ามีสิ่งที่เป็นแก่นแท้ เป็นวิญญาณถาวรที่ไม่ดับไปพร้อมร่างกาย แต่พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธแนวคิดนี้ค่ะ ว่ามันไม่มีสิ่งนั้นอยู่จริงสรรพสิ่งล้วนเป็นอนัตตา คือไม่มีอัตตาหรือตัวตนถาวรแบบนั้น
อืม เข้าใจแล้วครับ แล้วทีนี้พอเราเข้าใจทั้งอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดแล้วเนี่ย มันมีความสำคัญยังไง หรือมันช่วยอะไรเราได้บ้างครับในการใช้ชีวิต
ค่ะ การเข้าใจและยอมรับความจริง 3 ข้อนี้ อย่างที่ข้อมูลต่างๆ ชี้ให้เห็นนะคะ มันช่วยให้เรามองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้น พอเราเห็นว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ มันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้นะ มันไม่มีแก่นอะไรให้ยึดจริง ๆ นะ ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ หรือแม้แต่ในความคิดว่านี่คือตัวฉัน นี่คือของฉัน มันก็จะค่อยๆคคลายลงค่ะ
เหมือนพอเข้าใจธรรมชาติของมันแล้วก็ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ พอความยึดมั่นมันคลายลงเนี่ย มันก็นำไปสู่ความรู้สึกที่เป็นอิสระมากขึ้น สงบมากขึ้นทางใจทำให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะได้ดีขึ้น เพราะยอมรับได้ว่าทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา
ฟังดูเหมือนเป็นกุญแจสู่ความสงบอย่างหนึ่งเลยนะครับ การยอมรับความเปลี่ยนแปลงอนิจจัง เข้าใจว่ามันทนอยู่ไม่ได้ต้องดับไปทุกขัง แล้วก็ตระหนักว่ามันไม่มีตัวตนแท้จริงให้ยึดอนัตตา
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ จากคลิปวิดีโออันหนึ่งค่ะ เขาตั้งข้อสังเกตไว้น่าคิดมากว่า แม้สรรพสิ่งที่เป็นสังขารธรรม คือสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย จะตกอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมด แต่นิพพานซึ่งถือเป็นเป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนาเนี่ย กลับมีคุณสมบัติที่ตรงกันข้าม คือไม่เกิดไม่ดับไม่เปลี่ยนแปลง
อ้าว งั้นก็ไม่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหรอครับ
นั่นสิคะ มันเลยเกิดคำถามชวนคิดต่อว่า แล้วสภาวะที่ไม่ตกอยู่ภายใต้กฎอนัตตา หรือกฎไตรลักษณ์เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ จะเข้าใจสภาวะนั้นได้อย่างไร อันนี้เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดกันต่อดูนะคะ
ครับ น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ ฝากไว้ให้ได้คิดกันต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ